สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนเล่นเกม Ark เนาะ Ark Survival Evolved ค่ะ จะได้มาเล่นด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่จะสอนวิธีเข้า Ark แล้วก็การขั้นตอนการเล่นหลักการใน Ark ทุกๆอย่างเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก่อนจะเข้ามาหน้านี้ได้นะคะ มันจะขึ้นเป็นให้โหลดแอปเนาะ เราไม่ต้องโหลดค่ะ ข้ามไปเลย กดดำเนินการต่อแล้วก็กดว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคะทำอย่างนี้ทุกเรื่อยๆ จนมาเป็นหน้านี้เนาะ และให้ทุกคนกดที่ Play Ark ขึ้นหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดที่ Dismiss ค่ะ กดที่ Unofficial Server เนาะด้านล่างของ Multiplayer เห็นไหมนั่นแหละ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนสังเกตฝั่งขวาจะมี Refresh กับ Cancel ถ้าพวกแบบเซิร์ฟมันจะไม่ขึ้นมาเนี่ย ให้ทุกคน refresh เลยนะคะ ส่วนไอ้ฝั่งขวาด้านล่างเห็นไหม Game Type Difficulty Religion เนี่ยทุกคน Game Type นี่ก็คือเป็นแบบโหมด พี วี อี พี วี เอ็กซ์ พี วี พี R All นะคะ พี วี พี ทุกคนคงรู้จักกันดีนะคะ ว่าเป็นแบบสู้ person person v person เนาะ ส่วน พี วี อี นี่ก็แบบเอ่อสู้กับไดโนเสาร์อย่างเดียว คนตีกันเองไม่ได้นะคะ ส่วน พี วี เอ็กซ์ นี่ก็คือเอ่อบางโซนจะเป็น พี วี พี บางโซนจะเป็น พี วี อี แล้วแต่ จี เอ็ม ตั้งนะคะ แล้วก็อ่าไอตรง difficulty นี่ก็คือแบบเป็นโหมด hard normal easy medium อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วน religion ก็คือการเลือกคนที่มันจะเล่นกับเราเนาะแบบเซิร์ฟของคนเอเชีย เซิร์ฟของคนยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งพี่จะบอกว่าถ้าทุกคนอยากเล่นกับพี่ให้ตั้งตามนี้เลย Game Type All Difficulty All Religion Asia นะคะเซิร์ฟที่พี่เล่นประจำก็พี่เข้า วี พี วี อี ไทยนะทุกคน เข้าเซิร์ฟมาแล้วก็ไปเล่นกับพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่ค่อยบอกทีหลังนะคะ ว่าสถานที่เป็นยังไงอ่าพี่ขอไปสอนวิธีเล่นเวลาแบบ ตั้งค่าการเกิดการแบบแต่งตัวละครอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ แต่ขอหาเซิร์ฟแป๊บนึงอ่ะเซิร์ฟนี้น่าจะยังไม่เคยเล่น
จอยนะทุกคน พอเข้าไปในเซิร์ฟที่เราไม่เคยเล่นใช่ไหมคะ ถ้าใครเริ่มเล่นแบบแรกๆเลยไม่รู้จะเล่นยังไง ถ้ายังเล่นไม่เป็นจริง ๆ ก็เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวพี่จะสอนให้นะ ก็คือเข้ามาเนี่ยมันจะให้แต่ปรับแต่งตัวนะทุกคนแบบเลือกตัวได้อะไรแบบนี้นะคะ แบบสามารถเลือกได้แต่งแต่งแบบสีผิวแบบให้ดำเมี่ยมไปเลยก็ได้อย่างเงี้ย ขาวก็ได้ สีตาก็เลือกได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเห็นไหม hair color ก็สีผมเงี้ยจะงอกก็ได้อยากได้แบบไหนก็ทำได้นะทุกคน พี่จะให้มันงอกไปเลยละกัน hair style มันต้องซื้อนะถ้าถ้าแบบอ่าถ้าทุกคนอยากได้ แต่ว่าถ้าอยากได้ฟรีก็ normal ทุกคน เดี๋ยวพี่จะกลับไปที่ normal อ่ะ อันนี้คือความยาวผม อันนี้คือการแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วจากนั้นอันนี้ก็แบบปรับต่างๆ รูปร่าง อ่ะ สมมุติเราอยากแต่งเป็นผู้ชายเหรอคะพี่ อ่ะทำไง อ่ะเลือกสีผิวไปทุกคน เลือกสีตา เลือกสีผม ความยาวผม เลือกหน้าอะไรไปเลยนะทุกคน จากนั้นอ่าสมมุติว่าพี่แต่งเรียบร้อยแล้ว พี่ก็ต้องกดโดนนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะแบบเปลี่ยนว่าชื่ออะไรก็ได้แบบ ฉันอยากชื่อแบบ เอ่อสมมุติพี่อยากชื่อไฮ ไฮอันนี้แค่สมมุตินะทุกคน จากนั้นก็กดโดนค่ะ แล้วก็เลือกที่เกิดเนาะแบบเลือกตรงไหนก็ได้เห็นไหมทุกคน ส่วนคำว่า base นี่คือถ้าเรา save จุดไปแล้วแบบเราไปนอนที่นั่นแล้วเราแบบนั่นจะเป็น save จุดให้เราสามารถเกิดใหม่ที่นั่นได้นะทุกคน ซึ่งตอนเซิร์ฟที่พี่เล่นล่าสุดรู้สึกจะเป็นตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้ทุกคนอาจจะเป็นตรงนี้ แล้วเราก็กด spawn new survival นะคะ โอ้ยขออภัยที่เสียงหายพอดีพี่เล่นคุยมาเนาะใช้เสียงเยอะมาก เพราะฉะนั้นงั้นเราก็แบบจะเสียงหายหายนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเริ่มมามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันเราก็ต้องกดโอเคเนี่ยทุกคนเริ่มมานะคะเดี๋ยวแบบให้ทุกคนกดที่กระเป๋า ให้ทุกคนดูคำว่า level up นะ ให้ทุกคนกดที่ level up แล้วทุกคนก็เลือกเลยว่าอยากให้ได้อะไร ถ้าเป็นพี่นะพี่แนะนำให้อัพตามพี่เลย อ่ะเลือดสิบ น้ำหนักสิบค่ะทุกคน อ่า damage นี้ขอเป็นสิบเอ็ดนะ อันนี้ให้แนะนำให้เป็นแบบเยอะๆ จะได้วิ่งเพ่นทันนะคะสิบห้า stamina ห้าออกซิเจนห้า ห้า food ห้านะคะ แล้วก็น้ำก็ห้านะ แล้วก็อันนี้ก็ห้า เอาเป็นว่าค่อยๆเพิ่มทีละนิดละกันนะคะ ใครพอใจอะไรยังไงเนาะ เป็นพี่พี่พอใจอย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็กด level up เลยค่ะ ถ้าทุกคนเลือกพอแล้วนะ ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นให้ทุกคนดูนะ กดที่ช่องนี้ที่มันเป็นรูปรังผึ้งนะคะ ที่มันมีแบบอ่าสามพันหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็คือให้ทุกคนมา learn ของ ทุกคนต้อง learn ของนะ แต่มันมีข้อจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้น learn แต่สิ่งที่จำเป็น อันแรกเราก็ learn แคมป์ไฟตามเลเวลเลยนะ นี่ เราก็ learn ไปแล้วก็เอาไว้ craft นะคะ learn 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 ไปเรื่อยๆนะทุกคน ถามว่าพี่คะ แล้วอ่าแล้วไอเนี้ยมันใช้ยังไงคะ ทุกคนไม่ต้องสนใจนะ เลือดไม่ลดค่ะ เพราะว่าเรา up level ใช่ไหมทุกคน อ่ะ วิธีใช้ใช้ไงคะทุกคน ทุกคนเห็นแผนที่ตรงนี้ไหม ถ้าไม่เข้าไปหยิบในนี้ก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ ก็แค่กดออกมา ทุกคนกดที่มุมขวาของหน้าจอเลื่อนออกมา ทุกคนจะเห็น hand กับอ่า navigation kit นะคะ ก็คือเข็มทิศ เข็มทิศเนี่ยจะบอกสถานที่ที่เราอยู่นะทุกคนเห็นไหม แล้วคนนี้เนี่ยเราสามารถ add friend เขาได้นะ แต่ว่าห้าม add ทั้งที่เขารับนะคะ ก็วิธีการเก็บของง่ายๆเลย ก็แค่กดที่หน้าจอสองครั้งอืมเดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องแรกนะ เราเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย พี่แนะนำให้ up level อะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน อ่า เนี่ย สมมุติเจอไม้นะ เริ่มแรกก็ทุกคนก็ต้องตัดไม้ด้วยการต่อยคลิกที่หน้าจอสองทีนะคะ เป็นการต่อยนะ จากนั้นก็เก็บหินขึ้นมานะทุกคนอย่างที่พี่บอกเลยว่า ค่อยๆเก็บหินขึ้นมา อย่างนี้นะ แล้วก็แบบอยากเก็บอะไรก็กดสองครั้งอย่างนี้ที่หน้าจอนะทุกคนหรือต่อยก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการแบบเขาเรียกอะไรนะ craft ของใช่ปะก็กดที่กระเป๋า ถ้าเราเริ่มมาแล้วเราก็กดที่ crafting คนเห็นของไหม แล้วก็ craft แล้วมากดอะไรต่างๆ วิธีเดินก็คือลากหน้าจอมันนี้มีปุ่มนะทุกคนให้ลากหน้าจอแบบ อ่ะ แตะทุกคนนะ แตะตรงใกล้ๆแชทเนี่ย แล้วก็เลื่อนเอาเลื่อนเอานะคะ แต่แล้วจากนั้นก็ถ้าอยากโดดก็เลื่อนหน้าจอสองครั้งแบบปัดปัดตึ๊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 ดอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะทุกคนอย่าอย่าเพิ่งงงนะคะแล้วตอนนั้นพี่ปิ้ววิบแบบอะไรพวกนี้ได้ยังไงอ่ะกดฝั่งซ้ายเลื่อนออกมาทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมุมมองย่อถ่ายรูป แสดง emotion ท่าทางต่างๆ ปิ้ววิบกระเป๋าอะไรได้หมดเลยนะทุกคน นี่อย่างนี้นะคะ ก็เริ่มต้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ว่าวิธีการแบบ เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเซิร์ฟจริงของพี่คือเซิร์ฟอะไรที่พี่เล่นแล้วพี่อัดคลิปทุกๆวันอ่าเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยค่ะ ไป นี่ทุกคนกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ ก็กดเหมือนเดิมของพี่เนี่ยเซิร์ฟนะ เวลาจะหาเซิร์ฟของพี่เซิร์ฟพี่คืออันนี้นะทุกคนโควิด พี วี อี ไทยนี่แหละอ่ะเป็นเซิร์ฟคนไทยนะคะ แล้วจากนั้นนะ เราก็ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาถ้าอยากหาเซิร์ฟพี่ให้เจอนะคะ ก็ game type เป็น all difficulty เป็น all region Asia ค่ะทุกคน ดูดีๆนะ เช็คด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็ให้ทุกคนถ้าหาแบบนี้ไม่เจอ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า T H A I แบบนี้นะทุกคนพิมพ์ว่าคำว่าไทย แล้วมันจะขึ้นนะคะ แบบไทยอะไรที่เกี่ยวกับไทยทั้งหลาย กดเข้าโควิด พี วี อี ไทยนะ คือพี่อยากเคยเข้าแล้ว มันก็จะเกิดมาแบบ มันก็จะลืมตาขึ้นมาเลย ไม่ต้องเอาของใหม่ ไม่ต้องอะไรใหม่ พี่ก็จะเกิดมาอยู่ในบ้านพี่นะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยมีการเล่นค้างไว้แล้วเนาะ ส่วนน้องๆเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาใช่ไหมคะ ถ้าไม่เคยเข้ามาในเซิร์ฟนี้ใช่ไหมนะ คุณนัทคะผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ARK ถ้าคุณยังไม่เคยเข้ามาต้องทำเหมือนวิธีแรกที่พี่สอนไปใช่ไหม การเริ่มเล่น
การเอาตัวรอดนั่นเอง
อ่า นี่คือบรรยากาศแบบตอนไม่ได้อัดคลิปทุกคน คือมันวุ่นวายเพราะว่าอีนางนัทกับเพื่อนพี่เนี่ย มันไปสนใจอ่าอยู่เขาเรียกอะไรนะ
กิฟฟินกิฟฟินตายแล้วจบ
อยู่ clan กับอ่าฝั่ง จี เอ็ม ปะ
ไม่ใช่ จี เอ็ม เขาชื่อว่าแคนเลิฟแต่เขาไม่ใช่ จี เอ็ม แต่อย่าบอกดีของความลับของคนในเค
ขออนุญาตเรียกว่าอ่าพี่แอดมินละกัน
นี่
งั้นเดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะสอนไถเบอร์รี่ละกันเผื่อใครอยากจะรู้เนาะ ว่าเบอร์รี่มันไถยังไงใช่ไหมนะ
แป๊บนึงขอเอาของไปเก็บเดี๋ยวจะไปหาอยู่
ความไม่มันไม่ยากเลยเอาตรงป่ะทุกคน
พี่ขอเอาของเก็บก่อนนานหนักตัวมาก ทิ้งทิ้งไปไปให้หมดนี่แหละ
วิธีไถเบอร์รี่ก็ง่ายๆแค่ขึ้นขี่ไดโนเสาร์ตัวใดตัวหนึ่งนะทุกคนแบบที่มันไถเบอร์รี่ได้เช่นไทรเซราทอปส์พาราซอร์อะไรพวกนี้นะทุกคน
พอพอแต่อย่าพาราเซอร์นะพาราเซอร์นี่โดนทุบตายก่อนจะจับซะอีก
อันนี้คือการวิ่งเร็วนะคะอ๋อลืมสอนเลยวิธีทำให้สัตว์วิ่งเร็วคือคลิกที่หน้าจอสองครั้งแล้วก็ลากเดินนะทุกคนหรือไม่ถ้าอยากให้สามเขามันแบบอาขวิดอะอ่ะ
ให้เลื่อนขึ้นเลื่อน
นี่ ให้เลื่อนครึ่งหลายๆครั้งแล้วมันก็จะไปหน้าแล้วเราให้หันหน้าจออย่างนี้นะทุกคน จากนั้นถ้าอยากให้มันแบบ
แต่ตามเขามันเบอร์รี่ไม่ได้ตอนที่ว่าเปิดโบสถ์เออตอนมันฝึกแบบท่านั้นนะ
ใช่
มันถ่ายได้แค่แท้
อย่าโจมตีนะ
แท้ถ้าถ้าถ้าถ่ายท่านั้นรับรองกระเด็นแน่นอนศัตรูนะแถมทำให้ศัตรูมึนเมา
ทุกคนคือบอกได้คำเดียวนะว่าวิธีการถ่ายก็กดไปเลยหนึ่งทีสองทีที่หน้าจอแล้วมันก็จะปากอย่างนี้นะทุกคนถ้าอยู่บนหลังไดโนเสาร์นะ ถามว่าสามเขาทำอะไรได้ ก้อนหินค่ะทุกคนก้อนหินความจริงก็จัดการได้นะ
ไม่ได้
ไม่ตอนนั้นพี่เคยทำ
มั่วไม่เคยมี
พี่เคยแล้วมันได้แต่ว่ารอบนี้มันไม่ได้แล้วเซิร์ฟเก่า
บักแน่ๆรู้เลย
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะพาเจ้าสามเขากลับบ้านแล้วนะพี่พามาแค่ให้ดูนะว่าถ่ายยังไง
พี่เออเดี๋ยวนะเอาตัวตัวตัวบิ๊กเอ็กไปรับเอาไหม
น่าจะ add พี่ไหม
add friend ครับ
คุณจะอยู่ตี้เดียวกับฉันหรือฉันจะอยู่ตี้เดียวกับคุณ
อยู่ที่เดียวกับผมครับเพราะบ้านผมเพียบพร้อม ในเกมนะ น่าจะเอา
แต่บ้านในชีวิตจริงเราก็เพียบพร้อมมากเลยนะนะ
แต่น่าจะเอากีก้าไปนะ
อืมตอน
เดี๋ยวจะเอาอีกตัวไปให้ขี่ด้วย
อันนี้คือเรามาเล่นให้ทุกคนดูเนาะมาเล่นยังไงนะคะใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาได้นะมาเล่นในนี้ได้นะแล้วบอกพี่ด้วยว่าน้องตัวน้องละครเป็นตัวละครน้องเป็นไงหน้าตายังไงชื่ออะไรสีผิวอะไรอะไรยังไงนะทุกคนแล้วก็อยู่ที่ไหนเดินมาหาบ้านพี่แล้วมานอนหลับตรงบ้านพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะเรียกน้องมารวมตัวนะถ้าพี่ว่าง
เออน้องๆพี่ขอโทษทีนะบ้านนี้บ้านหัวหน้าบ้านพี่อ่ะพอเรากดดูอ่ะเขาทำกำแพงบานเบลเลอร์เลย ถ้าถ้าหลับไม่ได้เดี๋ยวพี่ถ้าเดี๋ยวพี่ว่าน้องหลับข้างบ้านนะที่ว่ามันปลอดภัยนะพี่ก่อน
ใครมาเดี๋ยวพี่ให้ของเดี๋ยวพี่จะทำชุดให้
เออแต่ เอาจริงนะพี่ขาดแคลนเหล็กน้อง ขาดแคลนเหล็กแต่ว่าพี่มีอยู่ ห้าเออหกพันชิ้นนะพี่พี่มีเท่านี้แหละแต่ว่าบ้านพี่มันใช้เยอะเหมือนกันอะ
นัดมาหาพี่ด่วนๆ
แป๊บนึงสิหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยอันนี้เอาทีเล็กไปดีกว่าเดี๋ยวนะลืมดูลูกทีเล็กเลย
ทุกคนคือพี่ไม่รู้รู้พี่ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนอะเป็นเหมือนพี่หรือเปล่า ที่เป็นนิสัยนิสัยหนึ่งชอบแบบ อ่า ทุกคนเข้าใจใช่ปะถ้ามันเห็น airdrop อยู่ตรงหน้ามันจะทนไม่ได้จึงต้องว่ายเข้าไปหา
เฮ้ยนั่นรู้เราตัวอะไรไปดีนกยักษ์บักกี้
จะเอาอะไรก็เอามาเถอะ
แต่ว่ามันบินช้าหน่อยนะรอหน่อย
ทุกคน
เดี๋ยว
จะบอกอะไรให้นะ คือเซิร์ฟเนี้ยถามว่าเป็นเซิร์ฟคนไทยจริงไหมจริงค่ะ ตั้งจากการตั้งชื่อนะทุกคนโควิดไทยแลนด์
เอิมพี่จะบอกนะทุกคนมันอาจจะนานหน่อยพี่ขอให้คุณเออเขาตัดคลิปได้ไหม
งั้นเดี๋ยวตัดมาเจอตอนที่นั้นมาถึงเลยนะทุกคนไปแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับบักกี้คืออ่าไดโนเสาร์ของน้องนัทนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไดโนเสาร์ของพี่ ซึ่งพี่ก็จะไปไปบ้านนัทนัทอยู่ไหน What
บนฟ้าเห็นบักกี้ดีกว่า
อยู่ไหนวะอ๋อน่ะ
อยู่บนฟ้าไงเห็นบักกี้จะจับดีไหมเนี่ยจะให้พี่เอิร์ธด้วย
ไม่ พี่จะเอาไดโนเสาร์ตัวนี้ไป ว่าไงไหมเพื่อน เอาไหมไปไหมไปอยู่แล้ว
ตรงพี่ตรง help me help me อย่าตาย
นัทอยู่ไหน
เอื้อ เรามาเก็บศพนั้นด้วย เออลืมไปเกิดที่บ้านนัดได้เกิดที่บ้านหลังนี้ได้โอ้ลืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอ้โหตายกลางอากาศเลย ไม่น่าไปห้ามเล่นเลยพี่เรียกบักกี้ลงพื้นเลยดิ
แล้วคุณเธอ อ่าได้เดี๋ยวพี่ลงจอดก่อนนะ
นั้นแค่จะรู้ว่ามันคือมันคือตัวนั้นนั้นจะรู้ว่ามันคือเพศอะไรว่าจะจับซะหน่อย
เป็นไง ตกไหม
ไม่ตาย
งั้นเดี๋ยวพี่ขอเรียกบักกี้ลงมาก่อน บักกี้
เนี่ยประมาณขอเรียกทุกตัวก่อนลงพื้นมาเดี๋ยวจะเห็นศพ
เรียบร้อย บักกี้จอดแล้ว
อย่าลืมดูคนตัวดำเลยนะบางทีคนตัวดำหัวร้อน
นัดพี่ไม่รู้ว่านัดตกตรงไหนไง
อ้าวตัวเดียวสรุปเลยเหรอแค่ยิงจะฆ่าให้ดูนี่ไม่ได้ฆ่า
นัดมาเร็ว
เอาหนึ่งเราวิ่งเออแถวบ้านเออพี่เอิร์ธว่าไปใช่ไหมเราเจอแคมป์ไฟก่อนจะเดินทางเนาะ
อู้
เฮ้ยพี่เอิร์ธนะว่าเราเอาสับของแจกผู้เล่นใหม่ไว้ไหม
ก็ได้นะ เดี๋ยวน้องๆเข้ามาเดี๋ยวเราจะแจกสัตว์ประจำตัวให้
ตัวนึงเดี๋ยวพี่จะจับไว้ให้นะน้องๆมาบ้าน
อุ๊ยนัทในในที่นัททำไว้มันมีชุดสีม่วงด้วยแหละ มารอแอร์ดอแรดมากเลย
พอดีว่าตอนนั้นนะแค่น้องๆเดี๋ยวพี่จะเออ
ใครอยากได้ชุดสีเหลืองชุดนั้นมั้งพี่จะใส่
เดี๋ยว เออพี่เอิร์ธเดี๋ยวนั้นวิ่งเข้าไปหาศพนัดตายก่อนนะไหนเอ่ย
อืม
เออแต่ว่าพี่จะแจกสามเผ่าไว้ตรงบ้านนะตัวนึงใครอยากเอาก็ไปเก็บเลยเดี๋ยวแต่ว่าทับอันเลยนะพี่ไม่ทับให้เออพี่ให้ดีกว่าอย่างเงี้ย พาราซอไปละ
เอ่ อ
พี่เอิร์ธอยู่ไหนเอ่ยขอเป่าหน่อยเป่าไม่เจอ ขอดูแผนที่หน่อยดิแป๊บนึง
ได้แป๊บนึงนะ มันหนักเพราะอะไรอ่ะเพราะชุดพี่อ่ะ
ไม่ บักกี้หรืออะไร มันของจาก
ไม่ตัวพี่เอง
อ๋อเก็บเก็บ
นะอยู่ใกล้ๆจุด save เลย
ไหนไหนดูหน่อย
จะเดิน
ขอดูแผน
มันสลบแล้วยังมาแกล้งมันให้สลบหนักกว่าเดิมเหรอ ไอ้นะแกนี่มันเลวจริงๆเดี๋ยวมันเขาก็ไม่ตื่นสักทีหรอกเดี๋ยวเขาก็ตื่นตอนดึกเดี๋ยวแฟนเขาก็ด่าหรอก
เอ้ยพี่เอิร์ธเออสัตว์ของพี่เอิร์ธอ่ะมันไอเอออะไรนะมัน level up แล้วนะ
หรอ
เอาเวลให้มันได้แล้ว
โอเค เอาอะไรดีเอา stamina ก่อนละกัน จะได้บินตามเขาทันนะ
เออพี่เอิร์ธรอรอก่อนอยู่เฉยๆก่อน
ได้
อยู่เฉยๆ
เฉยๆแล้ว
ก็ขอดูของในตัวมันหนักอะไรพี่พี่เอิร์ธหนักอะไรขอดูหน่อย
อะไร
ดูของหน่อย
ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น อุ๊ยนะพี่ลืมกินอาหาร
อ้าว แล้วทำไมค่าสลบของพี่เอิร์ธเยอะ เฮ้ยพี่เอิร์ธพาพาตามน้ำมาก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามน้ำมาก่อนเผื่อมันจะสลบ พาน้องตามน้ำมาก่อน
กำลังไป
เร็วก่อนมันจะสลบมึงจะได้ไปดู status มันก่อนมา
ใช่ใช่ จอด เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ เดี๋ยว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 มาแถวนี้เปลี่ยนกระสุนไม่ทันยิงให้สลบเลยแล้วกันอือออกไป
ทำไมอ่ะ นกตัวนี้จะเป็นไรเนี่ย อย่าเป็นไรนะเพื่อน อย่าเป็นไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนนิดนึง
ให้หมอดูอาการหน่อยสิใช่ไหม
โอ้ค่าสลบขึ้นมาสองร้อยถ้าเป็นคนปกตินี่สลบไปนานแล้วนะ
ไหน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 ขอหมอดูอาการหน่อยสิ
เรื่อง ไหนขอขึ้นขีดดูหน่อยว่ามันเยอะขนาดไหนค่าสลบของไดโนเสาร์เนี่ย
โอ เอ็ม จี เพื่อน
ครึ่งแล้วยังเนี่ย
โอ เอ็ม จี สามร้อยกว่า มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
จะบอกว่าพี่เอิร์ธทำอะไรกับมันพี่
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูที่พี่เอิร์ธเอาอะไรใส่ไว้ในตัวมันที่ไม่วนใส่บ้าง
เอิมอะไรอ่ะ ไอไบโอเนี้ยเหรอ ยาสลบ
เดี๋ยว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 
อย่าบอกนะยาสลบ เฮ้ยแมลงช่วยด้วยแมลงกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งหาเดินหา ว่า ไม่ขาดว่าเพื่อนสลบพี่เอิร์ธ
ช่วยด้วยแมลงกัด นี่แกแกกัดฉันเหรอแกกัดฉันเหรอฮะแกเป็นใครถึงหน้ามากัดฉัน แกคิดยังไง ไม่เอาเธอเธออย่าหนีไปเอานั่นเลยต่อตรงนี้
รอก่อนรอก่อนรอให้น้องเขาสลบก่อนตอนนี้ก็ต้องเติมยาให้น้องเขาไม่สลบ
เร็วๆนะ ขึ้นครึ่งแล้ว อ้า อ้า
เออใช้อุปกรณ์เยอะ ไปหาเบอร์รี่ขาวมาก่อน
อ้าเบอร์รี่เบอร์รี่อย่าเป็นไรนะ อ้าฉันขอโทษ
อย่าสลบเลยกันก่อน
อย่าได้อะไรนะเขาขอโทษนะเพื่อนอย่าได้อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียนรู้เอ็นแกรมก่อน
เธอสำคัญกับเขามากนะเว้ยเธออย่าเป็นอะไรไปนะ เป็นอะไรหรอก็อืมโดนแน่
เดี๋ยวพี่เอายาสลบมาเก็บไว้ที่นั้นเร็ว
ได้สลบอยู่ในตัวพี่แล้ว
มามาไปเก็บไว้ใน buggy ไปเก็บไว้ใน buggy buggy มันไม่กินหรอก
บักกี้ไม่ได้เหมือน
เป็นคนนี้
เพื่อนพี่นี่ เคยเป็นบ้ามาก่อน เออดีขึ้นบ้างยัง
เดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อน เอ้ยไม่ใช่
สติแตก
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละนึกว่าจะผีหลอก
สติแตก เอ๊ะ
ดูดูเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เร็ว
หาอยู่
กำลังหาเบอร์รี่ขาว อย่าเป็นไรนะเพื่อนถ้านายเป็นอะไรขึ้นมาเราจะอยู่ไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเวอร์ที่ขาวมาเยอะๆเดี๋ยวคนเรียนรู้เอ็นแกมก่อน
นายสำคัญกับเรานายห้ามหายหัวไปไหนขาด
เดี๋ยวขอดูก่อนอุปกรณ์ขาดอะไรเอ่ย ที่
เฮ้ยเบอร์รี่ขาวได้มานิดเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำยาอีก
เฮ้ยนะพี่ได้เบอร์รี่ขาวมาแค่ ศูนย์อ๋อสิบสองอัน
รีบรีบอ่ะรีบรีบเอามาเหอะก่อนจะสลบ
ได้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 กำลังหาเบอร์รี่ขาวเพิ่มด้วย
สงสัย
เร็วเบอร์รี่ขาวเบอร์รี่ขาว
สงสัยคงต้องทำ สงสัยคงต้องตั้งแคมป์นั่นแหละ
นะตั้งแคมป์ พี่จะเอาแบบไว้ โคกเลยนะแล้วนะตามด่วนๆเลยนะแบบเอามือมือเจ็บก็ไม่เป็นไรนะนันรีบๆเลย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมือหัก
เอาไปแก้ตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไรหรอกนะเจ็บนิดนึง
ไม่นะคะอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่
สากไม่สากแตกก็
พี่เอาพี่เอิร์ธแหละนักขาดนักนักขาด นักขาดแค่เบอร์รี่ขาว
พี่กำลังหานะนะรู้ไหมว่าพี่พี่ก็หาเบอร์รี่ขาวใจจะขาดอยู่แล้ว
ผมไม่ได้พิงไปอ่ะพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเพื่อนตาย
เพื่อนไม่ตายเพื่อนก็แค่สลบ
ไม่เพื่อนเป็นโรค
โรคคอช้ำใน
นะเร็วโคกอยู่ไหนโคกอยู่ไหนโคกอยู่ไหนอ๋อนี่
ก็อยู่นี่ไงข้างนี่
เดี๋ยวเพื่อนเป็นลมไม่เอา
เอายาดม
เร็วรีบไปช่วยหาหน่อย
เดี๋ยวค้นหาอุปกรณ์เหมือนกัน
นาต้องตำนี่พี่ลืมเลยแล้วนาจะไปช่วยพี่หาได้ไงวะนาต้องตำยาแต่ต้องเอามือไป จับสากแล้วก็ตำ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำก่อน
สากหนักไหม
มันเจ็บมือมากกว่านะ
อ่าอย่าเป็นไรนะอย่าจะหลบนะ
เอ้า
เป็นไร
สลบ
อ่า อยู่ไหน อ่าอย่าเป็นไรตื่นขึ้นมาตื่น ตื่น ตื่นสิ ไม่ตื่นเขางอน นะเอายาแก้พิษเร็ว
ก็ ขาดแค่บริขาวอ่ะ
อ่าก็นัดตามเลยสิ ยาแก้พิษยาแก้พิษคือตัวไหน
นัดเลินมาแล้วอย่า มีอยู่สี่ขวดมันช่วยได้ไม่เยอะ
อันนี้เหรอยาแก้พิษ
อืมมันลดมันลด ลดดาวไปประมาณต้องใช้เป็นร้อย
ร้อยอันเลยเหรอ
เนี่ยลดได้เท่านี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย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 
ไหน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 บอกหมอดูอาการหน่อยสิเป็นไงมั่ง
รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
แม่เจ้าอย่างน้อยก็ลดวะ
ไม่งั้นลดนะเป็นวันแน่นอน
โอ้ยมีที่ไหนที่แบบจะได้เบอร์รี่ขาวแบบเยอะๆไหม
หาสิ เดี๋ยวบนเยอะ
กำลังวิ่งหาพุ่มไม้อ่ะ
เห็นไหมเบอร์รี่ขาวนั้นมีอยู่สิบสี่ชิ้นแต่ก่อนอื่นลากออกมาก่อนในช่องหลักจะได้รู้ว่ามีเท่าไหร่
เออเก็บเบอร์รี่
ก็ไม่เคยเจอแบบว่าสลบคาที่แบบว่ากินยาสลบเองนะมีแต่คนยัดให้นะพี่เอิร์ธรู้สึกว่าที่เราเคยเห็นอ่ะ
แต่ตอนที่พี่เห็นก็อยู่ดีๆก็กินเองนะ
มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นะก็ให้เนื้อว้า ที่สูง ไม่ตาย ไกลจังทางขึ้นอ่ะ อุ้ยด้านล่างมีเบอร์รี่ด้วยพี่เก็บเบอร์รี่เก็บดีกว่า คิดว่าฉันตายเหรอ ไม่เป็นไรขานิดนึงไม่เจ็บเลย นั่นแหละคือที่ที่พี่ตก แต่พี่ตกสูงอะนะ โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะอย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะคะสำหรับวิธีการเล่น ARK เนาะสวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วนะ